ผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่า skin ไหนเป็น skin ที่ limited skin ไหนเป็น skin ที่ไม่นำกลับมาขายแล้ว หรือ skin ไหนเป็น skin ที่ยังขายอยู่ในปัจจุบัน คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ skin ที่ไม่กลับมาขายแล้วนั่นเองครับว่าจะมี skin อะไรบ้างมือใหม่ควรรู้ไว้นะครับผมเพราะว่าเราจะได้ไม่เสียดายถ้าสมมติว่ามันมาแล้วเราเนี่ยมีโอกาสได้ซื้อแต่ไม่ได้ซื้อนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับตอนนี้นะครับฟิลนิกหรือว่าผมเองเนี่ยได้ทำร้านเติมเกมราคาถูกนะครับใครอยากเติม Valorant หรือว่าเติมเกม อาร์ โอ วี พับ จี Mobile Free Fire เกมอะไรก็ได้ที่คุณนึกถึงนะครับยังไงไปเติมกับ PROUD TOPUP ได้เลยนะครับผมโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วก็ตัวของคอมเมนต์ด้วยถ้าใครอยากเติมเกมในราคาถูกมากๆเนี่ยอย่างเช่น Valorant นะคือแบบโอ้โหแพ็คสูงสุดเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อย มีทอนถูกที่สุดในไทยหรือเปล่าไม่รู้แต่เร็วที่สุดในไทยแน่นอนครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยร้าน PROUD TOPUP ครับผมเอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิวนี้กับผมฟิวคนเดิมด้วยนะครับก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปดูว่า skin ไหนมัน rare บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่า skin แบบไหนที่มันจะกลับมาขายแล้ว skin แบบไหนที่จะไม่กลับมาขายเบื้องต้นมีวิธีดูยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยครับโดย skin ปกตินะครับหรือว่า skin ธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็คือเป็น skin ที่จะมาทุกๆสิบห้าวันหรือว่ายี่สิบวันยี่สิบกว่าวันโดยที่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรสำคัญนะครับยกตัวอย่างเช่น skin ใหม่ล่าสุดอย่าง Divergent นะครับหรือ skin ก่อนหน้านี้ Alexis หรืออะไรต่างๆนานาที่จะมาแบบไม่ limited นะครับหรือว่าไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญยกเว้น skin ที่มันเป็นตัวการ์ดกับตัว buddy นั่นเองที่มาเป็นแบบแพ็คนะครับตัวการ์ดกับ buddy เนี่ยแน่นอนว่าเราจะไม่สามารถกลับมาซื้อใหม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวปืนเนี่ยพอมันขายเป็นชุดออกไปเสร็จใช่ไหมตัวปืนก็ยังจะวนกลับมาขายเป็นแยกชิ้นอยู่นะครับแต่ว่าการ์ดกับ buddy เนี่ยถ้ามาเป็นชุดพิเศษนะไปแล้วไปเลยนะครับอย่างเช่นตัวของ Duo Day นะครับผมหรือว่าตัวอื่นๆก่อนหน้านี้ก็ตามถ้ามีโอกาสก็ซื้อไว้ได้นะครับแต่ผมไม่การันตีนะว่าในอนาคตเขาจะมีการกลับมาขายหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ได้บอกว่า limited นะครับผมแต่ไอเทมที่ limited แน่ๆเนี่ยก็คือพวกที่มากับการแข่งขันต่างๆนะครับช่วงเทศกาลต่างๆที่มันจะมี mini battle pass หรือว่า event pass มานะครับให้แจกของอะไรพวกนั้นอ่ะอันนั้น limited แน่นอนถ้าเก็บได้ก็เก็บนะครับส่วนเรื่องของการแข่งขันเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบว่าของ drop เนาะหรือว่าให้เราชมครบเวลานะครับมันก็จะมีของ drop มาให้อันนี้ก็ limited เหมือนกันนะครับมาแล้วมาเลยเราพยายามเก็บให้ครบนะครับถ้าใครที่อยากจะมี skin ครบๆของ Valorant จริงๆครับผม เอาละครับผม part นี้เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมี skin ไหน limited เข้ามาในร้านค้าของเราบ้างนะครับหากใครมี skin ไหนเนี่ยสามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้หรือว่าถ้าใครมีครบเนี่ยสามารถที่จะมาขิงกับเพื่อนๆใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับโดย skin ทั้งหมดนะครับผมจะนับจาก skin ที่เป็นซีรีส์ซีรีส์ไปนะครับแล้วก็เป็น skin ปืนเท่านั้นนะครับไม่นับจาก skin ตัวที่เป็นการ์ดหรือว่าที่ห้อยเสริมอะไรต่างๆที่มากับการแข่งขันหรือว่ามาแบบเป็นชุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ skin แรกกันก่อนเลยครับ Arcane Vandal ครับ ตัวนี้นะครับผมตอนที่มาเนี่ยสามารถซื้อแยกได้ในราคา สองหนึ่งเจ็ดห้า วี พี อยู่ใน tier Exclusive Edition นั่นเองนะครับตอนที่เขามานะครับจำไม่ผิดว่า Arcane Season สองเนี่ยได้ทำการฉายบน Netflix นะครับเขาก็เลยทำสกินตัวนี้ออกมาเหมือนกับซีซั่นหนึ่งเดี๋ยวซีซั่นหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเท่าที่ใช้มามี สอง รูปแบบทั้งเลเวลหนึ่งและเลเวลสองนะครับมันจะมีความแตกต่างกันเนาะใครชอบแบบไหนก็สามารถใช้แบบนั้นได้มีเอฟเฟกต์มีแสงสีอลังการเต็มไปหมดนะครับและนอกจากนั้นยังมีแอนิเมชันในการสังหารที่เวอร์วังอีกด้วยครับใครที่เก็บทันเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสกิน rare ที่สุดและเป็นสกินที่ไม่สามารถหาซื้อได้แล้วในปัจจุบันนะครับ กระบอกที่สองนั่นก็คือตัวของ Arcane Sheriff สำหรับ Arcane Season หนึ่งนั่นเองครับ ตอนนั้นทำซีรีส์ออกมาแรกๆนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าตลาดนี่แทบแตกนะ เพราะว่ามีสกินที่เป็นการ collab ครั้งแรกออกมานะครับ อย่าง Arcane Sheriff นั่นเอง ตัวนี้ซื้อทั้งชุดนะครับจะอยู่ที่ สองสามเจ็ดเจ็ด วี พี นะครับผมสามารถอัพได้ สอง ขั้น ซึ่งขั้น หนึ่ง และขั้น สอง ก็มีแอนิเมชันที่ไม่เหมือนกันอีกนะครับ ใครชอบแบบดิบๆ real ๆเนี่ยก็สามารถที่จะอัพขั้นหนึ่งได้ แต่ถ้าใครชอบที่มีเอฟเฟกต์หน่อยขั้น สอง ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ ตัวนี้ใครมีสามารถมาขิงกันใต้คลิปได้เลยนะครับ สกินที่สามในเมื่อมีปืนไปแล้วก็ต้องมีตัวมีดใช่ไหมล่ะครับแต่ตัวมีดตัวนี้ไม่ใช่มีดนะครับจะเป็นถุงมือกับ Arcane Gauntlet นั่นเองครับ สกินถัดมากับสกิน Battle Pass ซีซั่นต่างๆครับสกิน Battle Pass เนี่ยถ้าเป็นสกินปืนกับสกินมีดจะไม่นำกลับมาขายแล้วนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่าตอนแรกนะครับผมการ์ดกับบัดดี้ก็ไม่ได้ถูกนำกลับมาขายซ้ำนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็มีการเอากลับมาขายซ้ำเนาะในอนาคตไม่แน่นะตัวปืนกับตัวมีดอาจจะเอากลับมาขายก็เป็นไปได้ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่นำกลับมาขายก็เลยเป็น limited อยู่นะครับสำหรับ Battle Pass และมีดซีซั่นต่างๆนะครับ และเราก็มาถึงอีกหนึ่งสกินที่มีคนเสียดายและอยากได้มากที่สุดนะครับสำหรับใครที่พลาดไปกับ Ignite Fan หรือว่าพัดไฟนั่นเองครับ ตัวนี้นะครับผมเมื่อเปิดเซิร์ฟเวอร์ China แล้วเนี่ยเขาก็ทำการทำสกินตัวนี้ออกมานะครับ โดยสกินตัวนี้เนี่ยจะมีราคาตอนที่ขายอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยสิบ วี พี นั่นเองนะครับใครที่ซื้อทันเนี่ยบอกเลยว่าโคตร rare โคตรหายากมันมีความพิเศษตรงที่มันจะมีไฟออกมาจากพัดนะครับและมีสองสีด้วยกันเนาะจะแตกต่างจากพัดวัวหรือว่าพัดตัวอื่นๆนะครับที่มีดีไซน์คล้ายๆกันแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็ยังมีแอนิเมชันที่ไม่ได้แตกต่างกันไปเยอะนะครับแต่ถ้ามีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะสำหรับตัวนี้ และนี่ก็คืออีกหนึ่ง skin ที่จะหาคนใช้เนี่ยน้อยลงไปอีกนะครับนั่นก็คือตัวของ Wayfinder เป็น skin ที่หาได้ยากนะครับผมใครจะใช้ skin นี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตร rare โคตรตำนานนะครับตอนนั้นเนี่ยมันมาจากการที่ Prime Gaming เขาได้ drop ตัวนี้ออกมานะครับและหลังจากนั้นก็ไม่มี skin ตัวไหนที่ drop ออกมาแบบนี้อีกเลยนะครับตัวนี้เนี่ยตอนนั้นผมก็พยายามหาจนสุดความสามารถแล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะนำมาเป็นของตัวเองได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะต้องมีอ่าเรื่องของ Prime ต่างๆนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่เนาะโอ้โหใครมีตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรสุด และนี่ก็คือ skin ที่หายากเรียกว่าหาไม่ได้แล้วดีกว่านะครับหาซื้อแบบมือหนึ่งนะไม่ได้แล้วนะครับที่เรานำมาฝากกันใน part แรกนี้นะครับผมสำหรับ part ที่สองเนี่ยบอกเลยว่ามีแต่ตัว top top ทั้งนั้นอย่างเช่นแชมเปี้ยนนะครับผมบอกเลยว่าทุกเซตทุกทุกชิ้นในแชมเปี้ยนเนี่ยมาครบแน่นอนใน part หน้ายังไงใครมีอะไรบ้างหรือว่ามี skin ไหนบ้างใน part นี้สามารถที่จะมาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับมีทั้งหมดเลยก็สามารถที่จะมาแชร์กันได้เหมือนเดิมเลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปยังไงฝาก PROUD TOPUP ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยถ้าใครอยากเติมเกม Valorant หรือว่าเกมอื่นๆในราคาที่ถูกมากๆปลอดภัยสุดๆแล้วก็ไวสุดๆไวที่สุดในประเทศแล้วเติมกับ PROUD TOPUP นะครับผมยังไงเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดี ครับ
What I got, she gon' move it like a dancer. Wondering what's next, no one I can answer. No, you just feeling like the answer. The check never bounce, think I like my banker.
Can't do it without me.
Think I'm like an anchor. She could do the most, I would never thank her. Got it ready, I'm just waiting on the Pulling all the weight like I'm Prancer. She gon'